กลัวว่าจะถูกสังคมตีตาว่าผิด 2 คือเขาจะรู้สึกว่าฝ่ายหนึ่งไม่ได้ทำอะไรผิดเลย คือผมแค่คิดอยู่ว่าคนเราอ่ะมันเลิกกันด้วยหลายเหตุผลได้ แล้วคนเราชอบคิดว่าการเลิกกันอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องนอกใจเท่านั้น คือจริงๆการเลิกกันมันอาจจะมีแค่เหตุผลแค่ว่าไม่สบายใจก็ได้ เข้ากันไม่ได้ก็ได้
มันมีหลายๆคนน่ะที่ต่อให้เข้ากันไม่ได้อะแม่งก็ไม่ยอมเลิกเว้ย
อืม
สุดท้ายต้องมีการนอกใจเกิดขึ้นต้องมีมือที่3เกิดขึ้นมันถึงจะเลิกกันได้อะทั้งที่จริงๆแล้วอะเรามีปัญหาตั้งแต่เราอยู่กัน2คนแล้วอะแต่คือแบบไม่ยอมรับรับไม่ได้รู้สึกรับตัวเองไม่ได้มันเห็นชัดเจนว่าเขาไม่รักเราแล้วก็คือเวลาเขานอกใจเราอันนั้นนะแม่งชัดเจนอะอันนี้เลิกได้ง่ายไม่ยากเลยเจ็บปวดยังไงแต่ก็รู้แล้วว่ามันคือไปไม่รอดแล้วแหละ
อืมอืมอืม
นอกใจนี่มันคือแบบโอ้โหความผิดชัดเจนอะ
อืม
แต่แบบเนี้ยแค่แบบว่าผิดแค่ว่าเราไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยพี่เข้าใจนะว่าหลายๆคนก็คือยังพยายามต่อไปอ่ะเฮ้ยเราไม่เข้าใจกันเราก็ปรับความเข้าใจกันดิเข้ากันไม่ได้เราก็ต้องแบบพยายามจะเข้ากันให้ได้อ่ะทั้งๆที่มันก็ไปไม่ได้แล้วก็รู้อยู่ลึกๆแต่คือมันไม่เห็นความผิดชัดเจนมันก็ไปไม่ได้ไงหลายๆคนก็คืออยู่ให้มันจนชิบหายวายป่วงไปเองอ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม เออไปข้างหนึ่งก็เสียดายความเป็นไปได้เสียดายความทรงจำและความผูกพันกว่าจะรักกันกว่าจะเป็นแฟนกันน่ะมีเรื่องราวมากมายที่เราเผชิญมาเยอะบางทีเขาก็รู้สึกว่าก็ทนมาได้ขนาดนี้ทำไมไม่ทนต่อถ้าเราทนหน่อยทนอีกหน่อยมันอาจจะแบบไปกันต่อได้ก็ได้อะไรเงี้ย
อ่า เออ หรือว่าแบบให้โอกาสเขาอีกครั้งนึงมันอาจจะแค่อีกครั้งเดียวก็ได้มันก็อาจจะยังไปด้วยกันได้เราก็อาจจะยังดีกันอยู่อันเนี้ยมันไม่ใช่ฉาบฉวยด้วยคือพยายามแล้วอะ
อืม เข้าใจ อืมอืม
อยู่มาเป็นปีแล้วนะเว้ยมันไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยอะไรนิดหน่อยเราก็พร้อมที่จะไปอะคือมันหลายครั้งที่เราไม่โอเคเราก็ยังอยู่อะพี่ว่าก็คือเก่งแล้วอะ
เข้าใจ อืมอืม
ก็คือทำแล้วพยายามแล้วอะไรเงี้ยไม่ไหวก็ออกมา
อืมอืม